ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ได้จากร้าน Hello Kitty เป็นของน้องนะ ก่อนที่เราจะมารีวิว ก็เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันก่อนเลย อันนี้นะคะจะเป็นปังเนยสดเนาะ อันนี้เราไปจับฉลากได้จากเพื่อนนะคะ คือ นี่เลย คือเพื่อนเขามีจับฉลากไงแล้วเราลองจับดูก็เลยได้มานะ เป็นปังเนยสดนะคะ นุ่มสโลนะ ก็ใส่แพ็กเกจมา เอ้ยใส่ถุงมานะเพื่อน เพื่อนใส่ถุงมาเนาะ อันนี้คือเราไม่ได้ติดนะ มันเป็นอย่างเพื่อนเขาติดมานะ เคยเราก็จากร้าน อันนี้ได้จากสตังเนาะ สตังเลย ก็ อืม อันนี้เป็นของน้องนะคะ ทั้งหมดเลยเนาะที่มีนะคะ ที่น้องซื้อมานะ ชิ้นแรกจะเป็น จัมโบ้บันนะคะ สีเหลืองอันนี้นะ จัมโบ้บันอิโมจินะคะ นุ่มสโลนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปอันนี้จะเป็นของกินนะคะ เป็นเมลอนเนาะ เป็นน้ำเมลอนนะคะ อันนี้เป็นแบบผงๆเนาะ ก็ให้ไปใส่น้ำเอานะ ก็ต่อไปเป็นนี่เลยค่ะ เป็นชิ้นนี้เลยสีเหลือง นุ่มสโล จากร้าน Hello Kitty เนาะ แล้วก็มี อันนี้เรามีแล้วนะคะ เป็นเบอร์เกอร์เนาะ มันคล้ายๆเบอร์เกอร์เนยสดเนยสดเลย แล้วก็มันโถ เราชอบมากเลยนะตัวเนี้ย เป็นมันโถนะคะ แล้วก็เป็ดกับกราบนี้นุ่มสโลนะ นี่ โดนัทนะคะมินิ เอ้ยไม่ใช่ แฮมเบอร์เกอร์มินิโรยงานะ นุ่มสโลนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปละ